นี่ก็เป็นที่เราติดโหลดคือเอางานที่ยังไม่ได้ชุบเนี่ยเอาเข้าไปติด เสร็จเราก็จะเอาเข้าไปในบ่อชุบ
ครับ
นะครับก็ขึ้นตามเครนเนี่ยก็หิ้วไปชุบตามขั้นตอน
ครับ
นะการชุบก็จะต้องมีการล้าง
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดไข อะไรต่างๆก็จะมีบ่อหลายบ่อมากเลยก็อาจจะมี
ครับ
พอล้างกรดล้างด่างเสร็จล้างน้ำอีกเพื่อให้มันสะอาดเสร็จถึงจะไปเข้าขั้นตอนชุบ เพราะถ้ามันมีไขมีอะไรเนี่ย ไอ้ฟิล์มมันก็ไปเกาะไม่ได้นะไฟฟ้าก็ไม่เดินเพราะมันมีไขเกาะเขาก็ต้องไปล้างออกให้สะอาด ถึงจะไปล้าง
แล้วมีกระบวนการสร้างรูพุนยังไงครับ
สร้างรูพุนก็ อันนี้ก็อยู่ที่ อโนไดซ์แล้ว
ครับ
ไดขาว ไดขาวนี่ก็คือเมื่อเราล้างเสร็จ เราก็ต้องไป ไดสีขาวก่อนอย่างอันนี้ก็คือ เราต้องชุบสีขาวก่อน
ครับ
แล้วถึงจะไปชุบเป็นสีชา
ครับ
นะก็คือ บ่อชุบสีก็จะทำให้มันเกิดสีชาขึ้นแต่ก่อนจะสีชาต้องเอาขาวชุบก่อน
ครับ
แล้วก็ชุบสีชา นะ
แล้วถ้าเราจะเพิ่มความหนาของสีครับป้า
ถ้าเราจะเพิ่มความหนาของผิวที่ชุบเนี่ย เราก็ต้องเอาหนาเท่าไหร่เราต้องชุบที่นี่
ครับ
ที่สีขาวก่อนถ้าเกิดเราชุบให้มันหนาออกไซด์เยอะเราก็ต้องใช้เวลานานนะก็จะแพงกว่าเปลืองน้ำยามากกว่าเปลืองค่าไฟมากกว่า ในทำนองเดียวกันเมื่อเราชุบสีขาวนี้เสร็จแล้ว บางทีเขาเอาไปใช้งานได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสีชาเราก็จะเอาไปชุบต่อ
ครับ ก็คือต้องเอาตัวนี้ไปชุบชา
เอาสีขาวเนี่ยไปชุบเป็นสีนี้
อ่า
ตอนนี้ ถ้าเกิดตัวเนี้ยเรายิ่งชุบนานมันจะเป็นสีชาสีชาเข้มเอานานไม่อีกก็จะกลายเป็นสีดำ
ครับ ครับ
กันนี้ ก็อยู่ที่ขั้นตอนแล้ว
กระบวนการระหว่างสีNA ไปถึงสีดำใช้เวลานานไหมครับ
10 กว่านาทีมัน15 นาที
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราชุบสีชาชาอ่อนอะไรเงี้ย5 นาที
ครับ
7 นาทีเสร็จแล้ว แต่ถ้าสีดำมันนู่นอ่ะ10 กว่านาที15-20 นาทีฉะนั้นเนี่ย สีดำมันก็จะแพง
ครับ
เพราะว่า มันเปลืองไฟเปลืองน้ำยาเยอะขึ้น
อ๋อ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความหนา
ครับ
เนื่องจากว่าไปอยู่ในที่น้ำทะเลนี่อะไรต้องการไมครอนหนาๆ เราก็ต้องชุบตัวนี้ ให้หนา
ครับ
ถ้าเรานี้เราใช้เวลานานมันก็จะหนาขึ้น
ครับ
พอเราหนาขึ้นเสร็จปุ๊บ
แต่สียังเป็นสีเดิม
แต่สีก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมพอชุบเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมาชุบสีเป็นสีชา
ครับ
อันนี้สีชาก็อยู่ที่เรา ชุบอ่อนชุบแก่ก็อยู่ที่เวลาเราชุบแล้วนะเราก็ต้องมาคอยจุ่มแล้วยกขึ้นมาดูได้ยังได้หรือยัง
เทียบตลอด
ต้องคอยเทียบก็จะมีแผ่นเทียบ ก็เป็นอย่างนั้น นั้นความหนาไมครอนเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่
อ๋อสีทองนี่คือเนื่องจากบ่ออ่ะผมชุบได้งานยาว6เมตร
ครับ
6เมตร4 6เมตร7ก็ชุบได้ คราวเนี้ย น้ำยามันจะต้องใช้เยอะมากถ้าเราเปลี่ยนสีหรือเพิ่มสีไปเนี่ยเพิ่มสีสีหนึ่งอ่ะมันเป็นต้นทุนที่สูงมากครับผมเป็นจำนวนแบบเป็น10 10คิวเลย
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นลงทุนค่อนข้างสูงใช่ตอนนี้ยังไม่มีถ้าเกิดมีจำนวนเยอะจริงๆหรือตลาดมันไปทางนั้นจริงๆอ่ะเราอาจจะลงน้ำยาเพิ่มเปลี่ยนสีเพิ่มเติม
ก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ต่อ